กลับมาชมกันต่อนะครับ สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก 2017 รอบ 16 คนหรือรอบที่ 2 นะครับ
Thank you. Frame 13.
ผ่านไป 4 เฟรมในวันนี้นะครับ
Ronnie O'Sullivan.
ชอนได้เฟรมแรกรอนนี่ได้ไป 3 เฟรม รวมเมื่อวานรอนนี่ทิ้งห่าง 6 เฟรมนะครับ ขึ้นนำ9-3 ต้องการอีก 4 เฟรมที่เหลือในวันนี้ทั้งหมดนะครับรอนนี่เพื่อที่จะไม่ต้องเล่นใน session สุดท้าย แต่ถ้าเป็นชอนได้ทั้ง 4 เฟรมนี้จะไล่มาเป็น 7-9 นะครับ ก็เท่ากับว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับ ยังพอได้ลุ้นใน session สุดท้ายนะครับ ก็เท่ากับว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับ ยังพอได้ลุ้นใน session สุดท้ายนะครับ หนักมากินแดงหลุมเดียวกับดำนี่
21.
เอาละทีนี้ ถ้าเกิดวางน้ำหนักมากินแดงหลุมเดียวกับดำนี่ต้องเป๊ะนะครับ ต้องเป๊ะนะ เป๊ะเวอร์ครับอย่างนี้ ส่วนชอนแทงไป 70 84 73 87 ได้ไปคนละ 4 เฟรมนะครับชอน